สำหรับผม
38ครับ
สำหรับกรรมการที่ขอซื้อสมมุติว่าพี่พูดมาผมถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
กรรมการที่มาขอซื้อพี่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง
38 39 ครับผม
แต่สำหรับผม องค์เนี้ยไม่ใช่
มีไหมครับ
ตรงๆเลย
40 ครับผม
ครับ
นึกออกไหมอันนี้ถามความคิดเห็นผมนะแต่ถ้าเกิดองค์นี้ใช่ผมก็อยากเช่า
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดเท้าความเรื่องของตัว พี่เขาแล้วขอซื้ออันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆนึกออกไหมเพราะผมไม่รู้ว่าเขาดูพระเป็นยังไง
ครับ
ทัศนคติตรงกันไหมนึกออกไหมแต่ถามว่าเท้าความพี่อาจจะเข้าใจว่ามันแท้ก็ได้แต่สำหรับผมอ่ะไม่ใช่ เนาะเอาแบบตรงๆเลยนะเนาะเราจะได้แบบว่าไม่เคลือบแคลงสงสัยกันเอาว่าผมดูว่าไม่ใช่ ตรงๆเลย
ครับ
เนาะ
แต่องค์นี้ไม่ได้เลยนะครับ
องค์นี้ไม่ได้ไม่ได้สิถ้าได้อันไหนผมก็ดีดขึ้นมาอยู่แล้วนะสัญชาตญาณผมนี่คือ
ครับ
ได้ปุ๊บผมหยิบขึ้นมาให้พี่เลย นะ เอาแบบว่าลุยกันไปเลยอ่ะเนาะไม่ได้แบบว่ามานั่งขยึกขยักขยึกขยักไม่มีนะครับรับรองนะ แบบตรงๆเลยมาปุ๊บก็อันไหนตรงเป้ากันก็ล็อกเป้าลุยกันเลย เนาะ ไม่มานั่งโยกซ้ายโยกขวาไม่เอาเลยผมเนาะ
ครับ
รับรองแต่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ต้องไปเท้าความหรอกนึกออกป่ะพี่เอาปัจจุบันเลยเนาะถ้าเกิดมันได้ยังไงมันได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สากลเขาเนาะยอดนิยมอยู่แล้ว
คือผมแปลกใจเฉยๆครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
ถ้าเราไปคิดมากๆหรือว่าเราไปนั่นมันจะกลายเป็นว่าเราอะเนาะไปติดยึดอะ
ครับ
เนาะ ดูเอาโลกปัจจุบันนี่แหละแต่ถ้าเกิดผมดูพระงูงูปลาปลาอันนั้นน่ะพี่ค่อยลังเลใจได้ นึกออกไหม
แล้วองค์นี้ครับเนื้อพอได้ไหมครับ
องค์นี้พอได้ไหม
ผมถามเนื้อ
องค์นี้ก็ถามว่านี่ไงเนื้อพอได้ไหมพี่ดูสิเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร
ครับ ไม่ครับคือผมรุ่นอ่ะผมพอเข้าใจแต่เนื้อครับพอ
ก็ต้องพอได้ดิเพราะว่าเขาเป็นนี่ไงอาจารย์เชื้อไง
ครับ
ถูกไหม
ครับคือผมอยากรู้ว่าถึงยุคอาจารย์ที่เขาสร้างไหมยุคอาจารย์เชื้อ
อ๋อ ถึงที่นี่ไงก็นี่เขาเป็นคนสร้างไง
ผมจะได้จำว่าเป็นแบบอ๋อเป็นอย่างนี้ครับ
อย่าไปเข้าใจอะไรซับซ้อนดิปะโตเขาก็เขียนชื่อเขาอยู่เลย
แต่ผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นถึงยุคสมเด็จโต
ถึงดิไม่ถึงได้ไงอ่ะ
ผมไม่ได้คิดถึงสมเด็จโต
search ดิ search search ดิ search โตเอ้ย
ครับผม
มีโทรศัพท์เปล่า
มีครับ
มี search เอาโต
คือผมอยากถามให้เคลียร์เลยผมจะได้เข้าใจว่า
เติมเคลียร์อยู่แล้วเขาไม่เล่นนะเขาไม่เล่นกันราคาไม่สูง
ครับ
ราคาไม่แพง search ดิปะโถ แหม ปักหมุดงานประกวดมาขนาดนี้แล้ว เข้าใจคือเป็นองค์ความรู้ที่พี่ต้องเข้าใจเองบ้างแล้ว
ครับ
เนอะว่าไม่ใช่อันนี้ถึงยุค พี่ search ดินะอาจารย์เชื้อนะบางซื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ search เข้าไปก็เจอแล้วนะออกปีไหนรุ่นไหนก็รู้แล้ว เนาะไม่มีเก๊รุ่นเนี้ย เอานะ
แต่แค่ไม่นิยม
ไม่นิยมนิยมผมก็ดึงขึ้นมาแล้วดิ
ครับ
นะ
ผมจะได้เข้าใจถูกว่าเนื้อเขากับพระปีของเขาสร้างอะ
ตรงนี่ก็เขาเป็นคนสร้างอ่ะ
เออ ตรงปีครับ ไม่ผมเผื่อมันเก๊อะไรเงี้ยครับ
มันจะไปเก๊ยังไงเราไม่เละไม่เก๊หรอกนะ
ครับผมโอเคครับ
เชิญพี่ชาย
ครับ
ขอให้พี่ชายโชคดี
ครับผม
นะมีอะไรก็เรียนเชิญนะ
ครับ
อาจจะดูแล้วเสียงมันอาจจะดังกระโชกโฮกฮากแต่รักพี่รักลูกค้าทุกคนนะครับไม่ต้องกังวลมีอะไรก็ถามได้นะครับ
ได้ครับ
นะแต่อยากให้พี่แบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นใช้ตรรกะในความคิดในการอ่านมากขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะ